หนึ่งประตู หนึ่ง เสียงตะโกน และ หนึ่ง ประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่แพ้ผลการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเฉือนอาร์เซนอล สามสอง ไม่ได้จบแค่ในสนาม แต่ลากยาวไปถึงโลกโซเชียล กับจังหวะฉลองประตูของชายคนหนึ่ง มาเตอุส คุนญ่า เกมนี้คุนญ่าถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงเวลาที่เกมกำลังตึงเครียดสุดขีด ก่อนที่เขาจะตัดสินเกมด้วยลูกปั่นสุดสวย ส่งบอลเสียบมุมกลายเป็นประตูชัย พาปีศาจแดงคว้า สาม คะแนนสำคัญถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียม แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ถูกพูดถึงไม่แพ้ประตู คือท่าทางการฉลอง คุนญ่าวิ่งไปหากองเชียร์ทีมเยือน ก่อนจะคว้ากล้องถ่ายทอดสด แล้วตะโกนบางอย่างออกมาอย่างดุดัน ภาพนั้นถูกแชร์ว่างในโซเชียล พร้อมคำถามทันทีว่า เขาพูดอะไร เป็นคำหยาบหรือไม่ และจะมีโทษแบนตามมาหรือเปล่า กระแสเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแฟนบอลบางส่วนกังวลว่า แนวรุกชาวบราซิเลียนอาจงานเข้าแบบไม่จำเป็น แต่ล่าสุดทุกอย่างก็ถูกเคลียร์ชัด มีการยืนยันออกมาแล้วว่าคำพูดของมาเตอุส คุนญ่าไม่ได้เป็นคำหยาบ ไม่ได้ดูหมิ่นคู่แข่ง และไม่ได้พาดพิงถึงใครทั้งสิ้น ประโยคที่เขาตะโกนออกมาสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่า ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และคำพูดนั้นสื่อถึงทีมของเขาเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น คุนญ่าไม่ได้หยุดแค่นั้น เขายังโพสต์ข้อความเดียวกันลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อยืนยันจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน นี่คือการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในสโมสร ในเพื่อนร่วมทีม และในชัยชนะครั้งสำคัญ ไม่ใช่การยั่วยุ ไม่ใช่การเหยียด และไม่ใช่การดูหมิ่นใคร สำหรับแฟนผีแดง ภาพนั้นคือความสะใจ คืออารมณ์ร่วมของคนที่ยิงประตูชัยในเกมใหญ่ ส่วนสำหรับแฟนบอลฝ่ายตรงข้าม มันอาจดูแรง อาจดูเดือด แต่เมื่อฟังกันตามความจริงแล้ว มันคือการเชียร์ทีมตัวเองล้วนๆ และนี่คือเสน่ห์ของฟุตบอล เกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ passion และวินาทีที่ทุกอย่างถูกปล่อยออกมาอย่างบริสุทธิ์ใจ ประตูเดียวเปลี่ยนผลการแข่งขัน และเสียงตะโกนไม่กี่คำ ก็กลายเป็นประเด็นร้อนทั้งลีกได้เช่นกัน แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ